สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงละครนอก เรื่อง สังข์ทอง ตอน มณฑาลงกระท่อม จัดโดยมูลนิธิสมาคมสตรี อุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาส ราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นางสาวอัญชุลี สีมะเสถียร ประธานกรรมการ มูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประธานกรรมการมูลนิธิสมาคมสตรี อุดมศึกษาแห่งประเทศไทย กราบบังคมทูลเบิก ผู้ทำคุณประโยชน์ และผู้สนับสนุนการจัดงาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก เสร็จแล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นางยุธิกา อิศรางกูร ณ อยุธยา รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม รักษาราชการแทนปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และนายประสบเรียงเงิน อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายสูจิบัตร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นางโสภาวรรณ มงคลธรรมากุล รองประธานมูลนิธิ สมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย และนายอัศริยะบุญสว่าง กรรมการและเลขาธิการ มูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายหนังสือที่ระลึก แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ศาสตราจารย์นายแพทย์พงษ์รักษ์ ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และนางพนิดา สันติสุขธีรวุฒิ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายหนังสือที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นนางเบญจวรรณ สว่างนิธร กรรมการและมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย และประธานกรรมการอำนวยการจัดงาน กราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพร การแสดงละครนอก เรื่องสังข์ทอง ตอนมณฑาลงกระท่อม และการแสดงระบำรำฟ้อน ถวายพระพรด้วยใจรักและภักดี เมื่อการแสดงจบแล้ว พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ประธานมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ศิลปินแห่งชาติ ผู้กำกับการแสดง และครูฝึกซ้อม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานช่อดอกไม้ สมควรแก่เวลา จึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ